ในชุดขายจริงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยครับก็จะได้ทั้งตัวของ Lenovo Tab M10 Gen สาม นะครับ แล้วก็เขาแพ็คมาเป็นคู่กันเลย มาแบบนี้นะครับ Lenovo Tab M10 Gen สาม แท็บเล็ตใส่ซิมโทรออกได้ หน้าจอใหญ่สวย สิบจุดหนึ่ง นิ้วในราคาไม่ถึง แปดพัน บาท ไม่ถึง แปดพัน บาทจริงๆครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ทอน สิบ บาท สิบ บาทตอนนี้ทำอะไรได้อะ แต่มันราคานี้จริงๆนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวแท็บเล็ตด้วยแต่ว่าคุณจะได้ทั้งชุดพร้อมกับตัวเคส Folio ไปใช้งานพร้อมกันเลย ซึ่งตัวเคสก็ออกแบบมาให้สามารถจะปรับมุมในการตั้งหรือใช้งานได้หลายแบบครับ แบบแรกครับคือแบบแนวตั้งนะครับ เราก็จะล็อกไว้แบบนี้ มุมนี้ก็จะเหมาะกับการใช้ประชุมเรียนออนไลน์นะครับ เปิดแอปพวก Zoom Microsoft Teams หรือว่าจะเป็นฝั่งของ Google Hangout Google Meet เนี่ยก็สามารถเปิดตัวกล้องหน้าอยู่ระยะที่กำลังพอดีนะครับกับการประชุมออนไลน์ เรียกว่าเป็นองศาที่พอดีกับการใช้งานพวกแอปประชุมแล้วก็วิดีโอคอลครับ และอีกหนึ่งรูปแบบครับกับองศาที่ ต่ำลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือเราเซตแบบนี้ได้นะกับตัวเคส Folio ครับ มุมเนี้ยน่าจะเหมาะกับการดูพวกคอนเทนต์สตรีมมิ่งต่างๆ ขณะที่เราอาจจะนั่งทานอาหารนะครับ รวมถึงงานเอกสาร paperwork ต่างๆนะครับ อาจจะต้องการเปรียบเทียบกับต้นฉบับที่เป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ คุณจะเปิดพวก Excel เปิดชีต PowerPoint บนนี้ก็เทียบไปพร้อมกันกับที่ปริ้นเอาออกมาได้เลย อันนี้คือ เป็นกระดาษจริงๆนะ ไม่ได้เป็นกระดาษขาวๆ โล่งๆ
หัวเราะเข้าไป พอใจชอบ
แถมตัว Lenovo Tab M10 Gen สาม นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมเป็น Panel ไอ พี เอส กับความละเอียดในการแสดงผลนะครับ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย ความคมชัดสีสันเนี่ยคือโอเคมาก ๆ ครับ และรองรับการแสดงสีสันแบบ sRGB นะครับถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ Panel จอมีความสว่างสูงสุด สามร้อยยี่สิบ nit นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์รองรับ Multi Touch นะครับสูงสุดถึง สิบ จุด ในส่วนการชมคอนเทนต์อย่างเช่น Netflix นะครับ ตัวนี้ก็รองรับ ดี อาร์ เอ็ม วาย วาย แอล วัน นะครับ สามารถรับชมคอนเทนต์ เอช ดี ผ่านตัวของแท็บเล็ตได้ ด้วยความที่หน้าจอมีขนาดใหญ่นะครับ การแสดงสีสันก็ทำได้ดีด้วยเนี่ย ก็จะเหมาะกับการที่เรารับชมพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังมาพร้อมกับลำโพงคู่ Dual Speaker นะครับ รองรับระบบเสียง Surround แบบ Dolby Atmos ด้วย โดยตำแหน่งของลำโพงนะครับอยู่ที่ด้านบนของตัวเครื่องตรงนี้เลย และจุดขายอีกอย่างของตัว Lenovo Tab M สิบ Gen สาม นะครับ ตัวนี้ก็คือมันมาพร้อมกับการรองรับซิมการ์ดนะครับถ้าซิมก็เป็นแบบนะครับ Dual Slot คือใส่ได้ หนึ่ง ซิมบวกกับ หนึ่ง Micro เอส ดี ซึ่งตัวแท็บเล็ตก็รองรับการโทรเข้าออกนะครับ ผ่านแอป Phone บนตัวเครื่องเลยนี่นะครับ เราสามารถจะกดแอป Phone แล้วก็ไปที่ Dialer นะครับในการโทรออกรับสายได้นะครับจากตัวเครื่อง ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ตัวของหูฟัง Small Talk เอาไว้นะครับ ก็จะเป็นการโทรผ่านลำโพงตัวเครื่องหรือว่า Speaker Phone นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะเสียบสายให้มันดูรกรุงรัง แล้วก็เราก็สามารถจะใช้หูฟังไร้สายครับในการโทรออกรับสายผ่านบลูทูธได้ครับ อ๋อนี่ไม่ได้มีนะ เป็นหูฟังทิปลองทำให้ดูเฉยๆสำหรับสเปคของตัว Lenovo Tab M สิบ Gen สาม ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่เห็นไปแล้วนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ระบบภายในตัวเครื่องเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมกับชิป Unisoc T หกหนึ่งศูนย์ RAM สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ ตรงนี้ตัวระบบเองนะครับ ก็จะเลือกใช้เป็น ยู ไอ แทบจะตรงๆมาจากทาง Google เลยนะครับ เรื่องของฟังก์ชันไอคอนต่างๆ แต่ว่าทาง Google เองตอนนี้ก็มาพัฒนาส่วนของแอปพลิเคชัน หรือว่าฟีเจอร์เสริมบนแท็บเล็ตด้วยนะครับ นั่นก็คือตัวของ Entertainment Space แล้วก็ Kids Space นั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวของ Entertainment Space กันก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Entertainment นะครับ คอนเทนต์ที่เราต้องการจะรับชมนะครับ ก็จะถูก list มาไว้ที่หน้า Entertainment Space ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือว่าบริการสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ก็สามารถจะไล่ดูคอนเทนต์ได้เนี่ยหิวคงหิวข่าวก็ไปดูกันได้นะครับ นี่เห็นไหม ข้อมูลข่าวสาร ถ้าเรามีการสมัครใช้พวกสตรีมมิ่งเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะมีคอนเทนต์จากพวก Netflix อะไรมา list ให้ดูด้วย เวลาอยากรับชมก็กดเข้ามาที่หน้านี้แล้วแตะเข้าไปชมได้เลยนะครับ นอกจาก Watch ครับก็จะมีเกมนะครับ พวกเกมต่างๆใน Google Play ก็ถูก list มาไว้ที่หน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Book ครับเผื่อใครชอบอ่านพวก magazine e-book ต่างๆนะครับผม แล้วก็ Listen ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเพลง ซึ่งถ้าเกิดเราสมัครใช้บริการ YouTube Premium หรือ YouTube Music ครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกหาเพลงฟังได้นะครับ มีเพลงใหม่ๆ แล้วก็ playlist เพียบเลย ถัดจาก Entertainment Space ก็คือ Kids Space ครับ เพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีแท็บเล็ตเป็นเพื่อนคู่ใจคู่กายเหมือนกันนะครับ พกเอาไว้ตลอดเวลา ซึ่งในส่วนนี้ผู้ปกครองเองก็ต้องมีการระมัดระวังเรื่องของการรับชมหรือว่าใช้งานนานเกินไปครับ ตัว Kids Space เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะ ควบคุมหรือว่าจำกัดการใช้งานแท็บเล็ตของเด็กๆลูกหลานได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบที่คอยมอนิเตอร์นะครับว่ามีการใช้แท็บเล็ตไปยาวนานมากแค่ไหนแล้ว สามารถไปตั้งค่าได้นะครับ ที่สำคัญก็คือเราสามารถจะเลือกคัดกรองคอนเทนต์นะครับที่เด็กๆสามารถเปิดใช้งานได้ด้วยในส่วนของตัว Kids Space ครับนะครับเมื่อสมัครใช้งานแล้วก็จะมีการสร้างโปรไฟล์สำหรับเด็กๆขึ้นมานะครับ อาจจะมีการสร้างตัวอวตารนะครับ ถ้าเราต้องการ ในสไตล์ไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ แบบนี้อ่ะ นี่ครับเสร็จแล้วก็จะมีการปรับ ยู ไอ จากแท็บเล็ตทั่วๆไปบน Android นะครับกลายเป็นเหมือนกับแท็บเล็ตสำหรับเด็กๆนะครับ มีเกม ก็สามารถเลือกได้นะครับ มีพวกหนังสงหนังสือให้อ่านนะครับ หรือว่าพวกรายการก็จะมีการคัดกรองมานะครับสำหรับรายการที่เหมาะกับเด็กเท่านั้น ในการใช้งานผ่านตัว Kidspace แล้วก็มีพวก Tools หรือว่าอุปกรณ์ที่คล้ายกับเอาไว้ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ Kidspace นะครับที่มีใช้งานบน Lenovo Tab M สิบ Gen สาม ครับถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มคอนเทนต์ต่างๆให้เด็กๆนะครับหรือเพิ่มแอปเพิ่มเกมก็แค่แตะตรงนี้ครับค้างเอาไว้ ก็จะมีส่วนของการใช้งานของผู้ปกครองครับที่เราสามารถจะเข้ามาโหลดแอปเพิ่มเติมให้น้องๆได้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้นะครับเด็กๆทำเองไม่ได้มันติด password เราก็ต้องมาจัดการที่ตรงนี้แทนครับ ซึ่งเราต้องการรู้ข้อมูลครับก็สามารถเช็คผ่านตัว Family Sharing ได้นะครับว่าตัวแท็บเล็ตเนี่ยมีการใช้งานไปนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ผ่าน Family Sharing ด้วยครับ เรียกว่าเราจะถือมือถือเครื่องไหนก็ตามครับ สามารถเข้ามาเช็คในส่วนของพวกอุปกรณ์แท็บเล็ตที่เราให้เด็กๆใช้งานได้ และถ้าเกิดเป็นเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับ อยากจะเล่นเกมบน Lenovo Tab M สิบ Gen สาม ตัวนี้ทำได้หรือเปล่าโอเคไหมครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันก่อนเลยกับ อาร์ โอ วี สำหรับการเล่นเกมนะครับ ตัวของ อาร์ โอ วี เนี่ยเราสามารถเลือกปรับกราฟิกระดับสูง พร้อมกับ frame rate สูงได้นะครับ ถ้าเกิดเล่นธรรมดาไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกอัดหน้าจอไปพร้อมกันด้วยเนี่ย ในส่วนของสเปค ซี พี ยู อาจจะรับโหลดไปนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้เรื่องของ frame rate ตกอยู่บ้างเหมือนกัน พับ จี New State ก็สามารถเลือกปรับกราฟิกสูงได้นะครับ ในการเล่นธรรมดาก็ถือว่าลื่นไหลอยู่ แต่ถ้าเกิดอยากจะอัดหน้าจอก็แนะนำเหมือนกันครับผม ปรับลดกราฟิกกับ frame rate ลงมาสักหน่อยนึง เพื่อให้อัดหน้าจอได้ลื่นขึ้น
Enemy double kill. You have defeated an enemy. Shut down. An enemy.
ส่วนใครต้องการนำไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานแบบ multitasking ได้นะครับ ผ่านระบบการแบ่งหน้าต่างของ Android ก็คือ Multi Window ครับ แบ่งหน้าจอบนล่างหรือว่าซ้ายขวาได้นะครับ ก็แค่เข้าไปที่ตัวของ Recent App นะครับ ดึงขึ้นมาค้างไว้ แล้วก็เลือกแตะแอปที่มันสามารถจะแบ่งหน้าจอได้นะครับ นี่ตึ้ง แล้วก็เลือก Split Screen นะครับ ก็เป็นการแบ่งหน้าจอบนล่างเรียบร้อยแล้ว ถ้าพลิกเครื่องปุ๊บ ตึ้ง ก็จะกลายเป็นแบ่งหน้าจอซ้ายขวาครับ เลื่อนขนาดเล็กใหญ่ได้นะครับ ตอนนี้ ยู ไอ แท็บเล็ตของ Android เนี่ยก็พัฒนามาต่อเนื่องดีขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้มาดูเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับ ว่าเฮ้ยมันโอเคไหมถ้าเกิดว่าจะพกแล้วเอาไปถ่ายร่งถ่ายรูปอย่างน้อยก็สแกน คิว อาร์ Code ในการจับจ่ายซื้อของกันได้นะครับ ตัวของกล้องนะครับตรงนี้กล้องหน้าเซลฟี่ก็ความละเอียดห้าล้านพิกเซลนะครับ ก็อาจใช้ในการวิดีโอคอลพอได้นะครับ แต่ถามเรื่องของความสว่างคมชัดแล้วก็อาจต้องมีแสงมากหน่อยครับ ถ้าเกิดแสงน้อย หรือว่าไม่พอเนี่ยต้องลองหามุมที่แสงเข้ามา ซึ่งตัวแสงนี้ต้องเข้ามาที่หน้าเรานะครับ ไม่ใช่เข้ามาที่ตัวของแท็บเล็ตนะครับ หน้าเราจะได้สว่างเนาะ ส่วนตัวกล้องหลังก็เป็นแบบ auto focus นะครับ ความละเอียดแปดล้านพิกเซล ซึ่งตัวกล้องก็จะรองรับการถ่ายภาพนะครับ ในรูปแบบ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับผม แล้วก็มีตัว Night Mode ให้ใช้งาน แต่ด้วยความที่เซ็นเซอร์ของตัวแท็บเล็ตอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวภาพเนี่ยถ้าเกิดแสงน้อยเมื่อไหร่ก็อาจจะมีเรื่องของ noise เห็นกันได้ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน แต่สำหรับการถ่ายภาพในช่วงเวลากลางวันเอาไว้แชร์กันตามโซเชียลก็ถือว่าพอทำได้ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์ก็ต้องบอกว่ามันเป็นของ Google โดยตรงเลยนะครับ ก็เห็นว่าเขามีตัวอย่าง demo ให้ดูว่าถ้าเราเปิด Night Mode จะได้ภาพแบบไหน เอช ดี อาร์ จะแตกต่างจากโหมดปกติอย่างไรนะครับ มี Face Retouch นะครับ แต่งหน้าในการถ่ายเซลฟี่นิดหน่อยนะครับผม สำหรับแบตเตอรี่นะครับของตัว Lenovo Tab M สิบ Gen สาม นะครับก็อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตามสเปคคือจะรองรับการเล่นวิดีโอแบบต่อเนื่องนะครับผ่าน Wi-Fi ราวๆเกือบเกือบสิบชั่วโมงครับแต่เอาจริงแล้วเวลาเราใช้งานมีการใส่ซิมไปด้วยเนี่ยพร้อมกับความสว่างกับความดังลำโพงนะครับเฉลี่ยแล้วผมน่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ส่วนใครต้องการใช้งานเป็นเครื่องหลักเลยนะครับผมใส่ซิมแล้วก็ถือมันเครื่องเดียวนี่แหละจะเปิดอ่านข่าวดูแชทเช็คข้อความอะไรทุกอย่างทำบนเครื่องนี้นะครับก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งวันนะครับถ้าเกิดว่าใช้งานน้อยพกพาเป็นพวกหูฟังไร้สายบลูทูธไปด้วยเนี่ยอาจจะเปิดจอไม่บ่อยเท่าไหร่ก็อาจจะยืดอายุแบตเตอรี่ได้อีกหน่อยนึงเพราะจริงๆแล้วเรื่องของการใช้งานพลังงานบนตัวเครื่องเนี่ยหลักก็จะมาจากส่วนหน้าจอเป็นหลักจากสเปคโดยรวมของ Lenovo Tab M สิบ Gen สาม เครื่องนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกันกับราคาที่ไม่ถึง แปดพัน บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังสามารถใส่ซิมเล่น สี่จี ได้นะครับโทรออกรับสายได้ด้วยเป็นเครื่องที่ครบแล้วก็อุปกรณ์ที่ได้ไปนะครับจากแพ็กเกจการซื้อคือครบชุดเลยนอกจากตัวแท็บเล็ตแล้วนะครับยังได้ตัว Folio Case ที่สามารถจะปรับตั้งมุมในการใช้งานได้หลากหลายด้วยนะครับในชุดขายจริงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยครับก็จะได้ทั้งตัวของ Lenovo Tab M สิบ Gen สาม นะครับแล้วก็เขาแพ็คมาเป็นคู่กันเลยมาแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวของ Folio Case หรือว่าตัว Cover พร้อมกับแท่นวางนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวของเดี๋ยวนะคุณคุณว่าจะมีฟิล์มกันรอยให้ด้วยนะครับเพราะว่าในกล่องเขาอาจจะไม่ได้ติดมาให้นะครับนี่อ่านี่ครับมีฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยนะครับเอาไปติดถ้าเกิดมาซื้อที่หน้าร้านเขาติดให้ก็ได้นะฟิล์มกันรอยแผ่นเช็ดหน้าจอนะครับฝั่งนี้นะครับนอกจากตัวของแท็บเล็ตแล้วก็จะมีนะครับในส่วนของหัวชาร์จ ห้า วี สอง เอ หรือหัวชาร์จ สิบ วัตต์นะครับผ่านตัวของ ยู เอส บี Type C ไม่ได้มีตัวชุดหูฟังมาให้นะครับก็อาจจะให้เราใช้กับตัวของหูฟังไร้สายที่อาจจะพกกันอยู่แล้วหรือว่าพวก Small Talk ก็สามารถซื้อหามาใช้งานร่วมกันได้นะครับและนี่คือ Lenovo Tab M สิบ Gen สาม นะครับรองรับการใช้งาน สี่จี เผื่อใครสนใจนะครับเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่ถือว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ครบเครื่องเลยทีเดียวครับอ๋อเกือบลืมไปนิดนึงครับตัวนี้นะครับอาจจะขาดเรื่องของตัวเซนเซอร์ gyroscope นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นเกมที่แบบต้องมีการพลิกเครื่องหน้าจงหน้าจออะไรเงี้ยมันจะมี gyroscope ในการตอบสนองตรงส่วนนั้นนะครับแล้วก็จะขาดตัวของ magnetometer หรือว่าตัวแม่เหล็กในการนำทางเกือบกึ่งเข็มทิศนะครับการขาดตรงนี้ไปก็จะทำให้เวลานำทางผ่านพวกแผนที่หรือว่า Google Map นะครับมันจะไม่มีทิศที่เราหันหน้าไป แต่ว่ายังสามารถใช้ จี พี เอส ในการระบุตำแหน่งและก็นำทางได้อยู่ครับ ส่วนสัญญาณ จี พี เอส นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเปิดมาประมาณ สามถึงห้า วินาทีครับ ก็เริ่มจับสัญญาณได้แล้ว แล้วก็จะเห็นว่ามองเห็นทั้งหมด สิบ กว่าดวง แล้วก็เริ่ม fix ใช้งานได้ประมาณ สิบ กว่าดวงเช่นเดียวกันครับ ระยะความผิดเพี้ยนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับ ประมาณ แปด เมตร เจ็ด เมตร อันนี้คืออยู่ในอาคารด้วยนะ ถ้าเกิดออกไปข้างนอก น่าจะระยะแม่นยำที่ดีกว่านี้ฮะ และนี่คือทั้งหมดของ Lenovo Tab M สิบ Gen สาม ครับ ใครที่กำลังเลงหาแท็บเล็ตแบบเครื่องเดียวจบใส่ซิมโทรออกได้เล่นที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ลองดูตัวนี้กันได้เพราะว่าราคาที่เปิดมาก็โอเคเลยครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับตัว Lenovo Tab M สิบ Gen สาม LTE นะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อไปเนี่ยเขาก็จะแถมชุดของ Folio Case กับตัวของแผ่นกันรอยไปให้ด้วย มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะหาเรื่องของฟิล์มกับเคสยากนิดหน่อย ทาง Lenovo ก็เลยจัดเต็มครับ แถมไปให้ครบชุดเลย ตัวเครื่องนอกจากรับประกัน หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ยังมีประกันอุบัติเหตุมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทให้ด้วย ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของจอแตกเนี่ยก็สามารถส่งซ่อมศูนย์ Lenovo ได้เลย โดยมีการรับประกันเปลี่ยนจอให้ฟรี หนึ่ง ครั้ง ถ้าเกิดยังไงใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมพาแล้วก็ทีมงาน droidsans ลาไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ